สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาครับผมลงมาจากดอยนะฮะ ไม่มีอะไรกิน กินมาม่านะครับ
ใช่แล้ว อืม
นนท์ไม่ไปกับพี่เมื่อกี้
อืม
ไม่ไปกับพี่มาตอนเช้าอะ
เอาก็คิดว่าเห็ดมันไม่มีแล้ว
เห็ดเยอะเลย อืม
เพราะว่ามันเริ่มเริ่มแก่แล้วคุณผู้ชม
ใช่
ฝนตกลงมาผมไม่คิดว่ามันจะออกจริงไง
คนหมานหมานคือหมานนะครับ เอากินมาม่าคุณผู้ชม ลงมาจากดอยเมื่อเช้าไปเก็บเห็ดถอบมานะครับผมไปคนเดียว ก็สนุกมากนะฮะ
หวานบ่
ไม่มีใครไปด้วยก็ดีครับผมไม่มีใครแย่ง
เอา หวานจ้วยเลยคนเดียว
หวานจ้วยๆเลย ลงมากินมาม่าเนี่ยครับผม
อืม
มีแรงไหมเนี่ยกินมาม่าเนี่ย
โอ้โหมันทั้งกุ้งด้วยเนี่ย
เออมีกุ้งเผาด้วย
ใช่
เมนูอะไรนะ ไอ้มาม่า
ผัด
ผัดรสต้มยำกุ้งแล้วก็กุ้งเผาตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
ใช่
เมนูง่ายๆครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยเมนูนี้มาม่า
มีแรงนะกินมาม่ามีแรง
เหรอ
ใช่
กินอะไรไม่มีแรง
กินของที่มันไม่อิ่มอ่ะ กินวุ้นอะไรเงี้ย อืมแบบแห้ง
นอนแต่พี่กี่ห่อนะ ไข่เค็มคุณผู้ชม
หมดเลย
ต้มกี่ห่อเนี่ย
เกือบห้านะ หรือห้าก็ไม่รู้ห้าห่อ
กินกุ้ง ผัก พอดีผักมีอยู่ในตู้ พี่ว่าแบบนี้มันจะง่ายกว่ามากเนี่ย ฮะ เนี่ย มือ มืออย่างงี้ง่ายกว่ามั้งไม่ต้องจับใส่ถ้วย
อืมเฮ้ย แป๊บหนึ่ง แกน
เอามาเผื่อด้วยน้ำอ่ะ ติดคอจนมันแห้ง เส้นมันแห้งมันไม่มีน้ำ <laughs> เอาตักมาเผื่อด้วย
<laughs> ฝืดคอกินไม่ลงเมื่อกี้เนี่ย มันจุกคอ
ผัดแบบนี้เลยง่ายกว่า
อืม มีผักมาด้วยเนี่ยเนาะ เจ็บไปเจ็บเลย
อืม กุ้งอย่างมันเลย
โอ้โหตัวใหญ่มาก คนหมานี่ดีจริงๆนะ เก็บเห็ดกับมันตัวกุ้งกับมันแฮม
เมื่อคืนก็ไปตกกุ้งคุณผู้ชมตื่นเช้าไปเก็บเห็ดอีก
สุดยอดเลย
ไม่ไหวร่างกายจะพัง <laughs> หาแต่แนวกิน
โอ้กุ้งพอดีเลยพี่เกม กำลังแบบช่ำๆนี่คุณผู้ชม โอ้โห
อืม มันกุ้ง อันนี้เผาหรือนึ่งนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อกี้เราบอกเผาเนาะ ติดเผาไปแล้วคุณผู้ชม นึ่งก็อร่อย
มันเด้งอยู่นะ แบบหนึ่ง
มันได้กินเร็วดี <laughs> เผาเผาก็จะได้กินคุณผู้ชม
ต้องพลิกไปพลิกมา
พริกไหมว่า ขอไฟด้วยนี่
แซ่บอีหลี อืม พอดีแล้วนะพริกที่ใส่มาผมอะกำลังเผ็ดพอดีเลย
มันไม่แดงเนาะ มันไม่เหมือนเกาหลีเนาะ
อืม หัวกุ้ง
ไปเจอเห็ดอยู่ที่เก่าอ่ะคุณผู้ชมไอ้ตรงกอไผ่นั่นน่ะถ้าไม่งั้นไม่ไม่ได้เห็ดนะนะ
มันออกอีกรอบเหรอ
อืม
โอ้โห
อยากไว้อ่ะ
เหลือเหลือ
อืม เดี๋ยวเอาไว้ข้างก่อนคุณผู้ชม
ฝนตกลงมา
เราไม่ได้เราไม่ได้เกลี่ยมันเยอะไงเล็กเม็ดเล็กมันก็โตขึ้นมา
ขาวเดียกเลยสิ
พอมีอยู่อ่ะ เดี๋ยวสักนิดกึ่งเนี่ย
อาโธ <laughs> ได้อยู่นะ
โลไป แต่มีข่าว ว่าที่ทางดอยทางใต้อะออกเยอะอีกนะ
อือหือ
แต่ขาไม่ไหวแล้วผู้ชมขา ขาขาเปี้ย ขาหมดแรงแล้ว
ปีนี้เราไปกันบ่อยมากเกินเห็น
ผมต้องรอเห็ดละโงกอีกเนี่ย ผมต้อง เก็บให้คุณผู้ชมดูให้ได้ปีนี้เห็ดละโงก คุณผู้ชมดูนะคอยดูนะ
ต้องไปแบบเช้ามากๆไหมพี่เกมเห็นละโงกอ่ะ เพราะมันมันเห็นง่ายเป็นดอกอ่ะ
อืม แต่คนไม่ค่อยเยอะหรอกเห็ดละโงกอ่ะ
นะ เขาไม่ค่อยกินกันหรือว่า คนเข้าไม่ถึง
มันออกแค่วันสองวันก็หมดแล้ว
โหต้องไปให้ถูกจังหวะงั้นอะ
ถ้าไม่ถูกจังหวะก็หมด บานหมดแล้ว โอ้ไม่มีให้จิ้มเลย อื้อหือ นึกถึงซีฟู้ดเลยอ่ะ
หาที่พูดได้เล่า
เห็นกุ้งอย่างนี้ตัวใหญ่หอนมันเนี้ย
อือหือ ชอบมากเลยหัว
ฝนก็ตกทุกวันเลยอ่ะไม่มีดินไม่มีร้อนอบอ้าวเลยคุณผู้ชมเห็ดมันน่าจะออกอีกชุดนึงอะ ถ้ามันร้อนบ้างตกบ้างหยุดบ้างเนี่ยได้เก็บเห็ดนานเลยนะเนี่ยเห็ดถอบอ่ะ อันนี้มันตกทุกวันเลยอ่ะตั้งแต่พายุลูกนี้เข้าอ่ะ
ไม่เว้นเลยอะ
พายุลูกใหม่นี่ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
อ่าคุณผู้ชมบอกหน่อย
ผมจำไม่ได้
พายุลูกใหม่นี่ชื่ออะไรคุณผู้ชมบอกด้วยนะครับผมก็เห็นอยู่แหละแต่พูดไม่ได้
มันชื่อมันแปลกอะ
อืม
พูดไม่ได้ถ้ามันเป็นยังไง
อืม ชื่อแบบ
หืม หืม ไม่ต้องบอกก็ได้งั้นเดี๋ยวไปหาดูเอง อื้อหือหอมกุ้ง
คลุกก็ไม่เข้ากัน
อ่ะ
นี่
กลัวใส่ผงเยอะเดี๋ยวเค็มไง โอ้โห กุ้งวันนี้แบบสวยมาก
เข้าได้ไหมเนี่ยปาก
คนปากเล็ก
อือหือ
หมดไหมข้าวหมดไหม ดูดูนี่คำใหญ่ของจริง แบบแบบเคี้ยวได้อะพอดี ปล่อยไป
<laughs> อ้าวไม่ตบเลยเหรอเลือด
เฮ้ยทำบุญทำทาน
โอ้เต็มเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก นี่คุณผู้ชม อือหืออืม
มันกุ้ง เต็มหัวเลย หืมนึกถึงแบบซีฟู้ดมากเลยคุณผู้ชม
อืมไม่ต่างกัน
อื้อหือ
ฉ่ำมาก โอ้โห
หมดเลยเหมือนกันเนาะ
อืม
หมดเลยเหมือนกันเนาะเส้นอ่ะ
อร่อยอ่ะ มันแซ่บดีนะเอามาทำอย่างเงี้ย
มาม่าได้จากไอ้รางวัลตกกุ้งคุณผู้ชม
อือหือ
ก็เลยมาคู่กันเลยครับผม เช้านี้ เที่ยงนี้
เนี่ยจะได้ให้มันหมานแค่นั้นเหรอ
คนมันเก่งอ่ะไปทำได้มันก็เก่งอ่ะนอนหาโตกกุ้งก็เก่งหาเห็ดก็เก่งอ่ะ
ฮะ อ่ะ
อืม
หรือได้แต่ละคนหมานเนี่ยเหรอ
อืม
ไปไหนก็ไม่อดอ่ะคุณผู้ชม
คนอื่นไม่ได้แล้ว
นะ
ได้อ่ะ
กุ้งก็ด้วยนะ
อืมนั่นก็
อืม
กุ้งเนี่ยคนอื่นไม่ได้ไอ้ได้คนเดียว
ให้โว้กันเลย
มาบอก
เป็นเรื่องจริงนะ
อืม คนอื่นนั่งดูอ่ะเราดึงเอาดึงเอา
โอ้โหสุดยอด
อืม
หมานคักหมานคักขนาด
ถ้าเกิดมาเก่งที่โม
<laughs> อืม มาคนละ
น้ำมันเลยเข้าปากเนี่ยมันหล่นออกปากเลย เดี๋ยวคุณผู้ชม คุณผู้ชมไหวอะ กินมุมมามอยู่
ตัวเองปากเล็กก็กินคำเล็กๆสิ
ขึ้นดอยอะคุณผู้ชมขึ้นดอยจนผอมเลยหน้าเล็กลงเลยแต่ก็ชอบนะหน้าเล็กอะ
น่าตอบ
ผอมลงดิ อ้วนแล้วมัน หน้ามันพองอะ
น่ารักเนาะตอนตอนอ้วนอ่ะ ชอบแบบหน้าเด็บๆเหรอ
หน้าเดฟดิเดี๋ยวนี้เขาชอบแบบนี้
เนาะ
ชอบดึกเดฟ
อืม กินอย่างนี้ก็คงไม่เดฟหรอกถ้ากินอย่างนี้นะ
ดูได้จะผอมกว่านี้อีก จะผอมกว่านี้อีก เพราะว่าต้องขึ้นดอยตลอดอ่ะ
การขึ้นดอยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะ
เดินอ่ะเดินทั้งวันอ่ะ
ใช่
เดินทั้งครึ่งวันอ่ะคุณผู้ชม เดินตลอดอ่ะ แล้วเดินไม่ได้เดินธรรมดานะ
เดินชันอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวชันเดี๋ยวเนี่ยใช้พลังงานเยอะ เดี๋ยวถลายเดี๋ยวอะไรเนาะ
มันขึ้นมันลงมาตลอดมันขึ้นไป
กระเทือนตลอดหน้าท้องอ่ะ
ใช่
อืมละลายอ่ะไขมันอ่ะ
<laughs> ไม่มีช้อนมีเกม
เอาเลย
ตักไม่ได้
เนี่ยห้าพระองค์ห้าหนุ่ม ผมว่าเลยเกิดในยักษ์ขึ้นมาเลย
อืมบ่ยักหรอก เข้าเพียมันเนาะ
แต่ว่าก็เห็ดเห็ดละโงกเห็ดดานเห็ดไข่ เห็ดแป้งเห็ดน้ำหมาก
ไอ้ไข่เหลือง
แล้วต่อไปก็หน่อไม้คุณผู้ชม
อืมหน่อไม้
โอ้
มีแต่ของกินนะบ้านเราเนี่ย
ดูกัน ยาวๆเลย อือหือ กุ้งไม่ค่อยลดเลย กินกุ้งบ่อย
เส้นเส้นอร่อยมากวันเนี้ย <laughs>
มาตัวเดียวเหรอ
อืม
ฮะ มาก็ไม่นั่งมอง อดให้ไม่ได้ แต่ว่าใจดำ มนุษย์ใจดำ มานั่งมองก็ไม่ให้ เอ้า
อืม แซ่บอีหลี
คนหรือหมาแซ่บไปเลีย
คนเนี่ย
อ๋อก็นึกว่าก็หมา
อืมอร่อย กุ้งก็อร่อยเหมือนเดิมเลยมันสด ตัวนี้ไม่มีมันละ
กุ้งลอกคราบ มันเยอะ
อืม
ไม่เหมือนข้าวโพดถ้าข้าวโพดนะคุณผู้ชมกัดกรุบกรุบกรุบหมดเลยอันนี้ค่อยๆกิน
มันชอบมันชอบ
แล้วข้าวโพดไปไหนเนี่ย ไม่มาเนี่ยนอนเหรอ
นอน นอนบนบ้าน
อ๋อไม่ถึงเวลากินคุณผู้ชมกิน
อากาศมันเย็นไง
อากาศดีครับผมนอนเป็นคุณนายอยู่หน้าบ้านนู่นน้องข้าวโพด แฟนของนี่ครับ
อืมไม่ใช่
มันวันหนึ่งกอดแต่ข้าวโพดกอดแต่หมา
รักรักสัตว์
โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับเหลือกุ้งไม่เป็นไรกุ้งอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกับซีฟู้ดตำซีฟู้ดใหม่ก็ได้นะครับผมวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับผม เหนื่อยเลยเดี๋ยวขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วพบเจอกันใน
เริ่มพลัง
คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ